สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับเจอเจอทักทายกันมื้อนี้เก้าโมงเช้ายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมเนาะมาครับมื้อนี้โจสิมีเมนูเด็ดๆมาแนะนำเสนอหลายเมนูเลยทั้งหมดมีทั้งหมดสามเมนูเลยครับผมเป็นครั้งแรกที่ทำเมนูออกช่องแล้วมีเมนูเด็ดๆสามเมนูผมจะว่าเป็นเมนูแบบราคาแบบย่อมเยาอ่ะนี่เมนูแรกครับผมนี่ เป็นเมนูก้อยขนมจีนครับผมไอโจเฮ็ดเองเลย พอก้อยเสร็จแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นส้มตำเมนูหนึ่งที่นำเสนอก็คือยำใส้ตันครับผมเมนูนี้โจที่นำเสนอให้เบิ่งเนาะ
Okay.
สำหรับทั้งสามเมนูนี่โจเฮ็ดมาสองเมนูเราเหลือเมนูหนึ่งที่นำเสนอให้เบิ่งแบบจัดเต็มไปเลยกับยำใส้ตันแซ่บๆครับผมมาเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ นี่ก่อนอื่นให้โจตำพริกไว้แล้วว่าหั่นตำพริกกระเทียมครับผมเวลาสิมายำเราต้อง ตำพริกกระเทียมก่อนกาวตามใจชอบผู้ใดที่มักเผ็ดหลายก็ใส่พริกหลายก็ได้หรือว่าคนพริกหน่อยเผ็ดหน่อยเฮาก็ใส่หน่อยจังซี่ครับ นะแล้วก็สิมีน้ำตาลปี๊บครับผม น้ำตาลปี๊บไปน้ำหน่อยนึง แล้วก็จะมีนี่ครับน้ำกระเทียมดองครับผม กระเทียมดองนี่โจใส่พ่อมันมีแบบรสชาติหวานนิดนึงเลยน้ำยำเขาสีสวยแล้วก็มีความกลมกล่อมครับ แล้วก็จะมีน้ำปลาครับผมน้ำปลาใส่น้ำปลาเข้าไปน้ำ โอเคอย่าเพิ่งใส่หลายเขาเดี๋ยวเขาละลายแล้วเขาลองชิมรสเบิ่งก่อน แล้วก็จะมีผงชูรสครับผมผงชูรสใส่เข้าไป อ่า แล้วทำการคนนิดนึงครับผมคนละลายเลย อ๋อลืมไปโอ้โหเกือบ บ่ได้เด้ความเปรี้ยวต้องน้ำมากครับผมน้ำบักนาวครับบีบใส่เลยจวดจ้าน เมนูนี้ถ้าเขาเตรียมเครื่องไปแล้วมันสิเฮ็ดง่ายครับผมเตรียมเครื่องให้มันประมาณของไอ้โจเนี่ยก็เฮ็ดกินได้แล้วถ้า บ่อยากยุ่งยากเรื่องมากครับผมแบบเมนูง่ายๆอ่ะ อืมใส่บักนาวสองหน่วยครับ ไปคนละลายทีนี้ละลายน้ำตาลปี๊บมันครับ นี่ น้ำตาลปี๊บมันจะแข็งจักหน่อยนึงต้องคนละลายแป๊บนึง เห็นบ่สีน้ำยำเขามันสิสวยเลยแหละ โอเคตอนนี้น้ำยำไอโจแบบคนละลายเข้ากันแล้วเขาสิลองทำการชิมรสเบิ่งครับ เดี๋ยวลองชิมรสดู ฮ่า จะมีความหวานแล้วก็ ความเปรี้ยว ขาดความเค็มครับผมอย่างที่โจบอกเลยน้ำปลาเขาใส่ท่านใส่หลาย เพิ่มน้ำปลาไปอีกสัก อืมทัพพีเครื่อง โอเคแค่นี้นะสิลงตัว มาพอเข้ากันแล้วเขาก็สินี่ครับใส่ตันที่โจเตรียมไว้ครับผม ใส่ตันใส่ลงไปเลย ซื้อมาหลายแบ่งไปสองอันก็สิมีต้นหอมครับผมหอมกับพริกสดหน่อยนึง ใส่เข้าไปคลุกเข้าทีนี้ พอคนเข้ากันแล้วก็สิทำการซิมรสจังหน่อยครับผม โอเคเดี๋ยวมาซิมรสกันเลย วางซิมรส จักหน่อยหนึ่ง พอเมนูนี้มันต้องมีแก้มนิดนึงครับผม เมนูเด็ดๆมาใส่ปากเฮา กับ ชิมรสดู อืม จิตจัด เข้ากันเข้ากัน ลงตัวสุดๆมาจัดใส่ถาดเท่าที่เทลงเลย อืม สุดยอดเด็ดเด็ดเด็ดแซ่บเข้าว่ะ เทลงไปหมดเลยน้ำยำเรา สำหรับเมนูเด็ดสามเมนูนี่อ่าเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะไปแซ่บๆก็ไปโจเลยนะครับเด้อเสียงรถตุกๆดังอีหลีว่ะแถวบ้านโจเนาะไปครับผมเดี๋ยวไปแซ่บกันครับ สำหรับสามเมนูเด็ดเข้ากับเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมท่านใดที่มีกับข้าวกับปลากระเทียมมาเสิร์ฟมาแซ่บกับไอ้โจนะซึ่งนั่งจะซื้อบ่ได้เด้นั่งจะซื้อนี่หิวนะครับเด้อมื้อนี้ก็จัดไปสามเมนูเด็ดๆครับผมเดี๋ยวมาแซ่บกันเลยครับนี่ ยำใส้ตันเฮาอันดับแรกเลยที่เฮ็ดให้เบิ่งมาหั่นนี่แล้วก็ ยำขนมจีนไอ้โจก็สิเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งคร่าวๆนิดเดียวเองแล้วก็นี่ครับตำตำลาวเฮานี่ล่ะใส่กุ้งแห้งพร้อมโอเคเดี๋ยวมาลองชิมแซ่บๆกันเบิ่งครับ สดน้ำขนม <laughs> น้ำขนม <laughs> สดน้ำส้มตำเบิ่งก่อนนี่ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆกันครับ เมนูแบบนี้เราต้องตักคาโบโอะใหญ่ๆครับ อืม ไม่เราอยากกินแบบส้มตำแซ่บๆเบิ่งนะมื้อนี้นะ จุดประตึกใจ อืม แข็ง เขือพวง เผ็ดในการอยู่ครับ เข้ากันหลาย แม่งคาโบโอะอีหลีเนาะ อืม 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 เผ็ด กินส้มตำไหม รสชาติคนบ้านๆอ่ะได้กินกินเข้าไป มีความเผ็ดแต่โอ้นึกถึงแบบบรรยากาศทุ่งนาทุ่งไร่จำเหมือนเขาดังในสตูดิโอเนาะ ไปครับใส่จานห้อง อืม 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 ขนมจีนครับ ใส่ได้ประกอบครับ อืมไม่ประกอบ ปลาทู อืม ขออนุญาตเลยครับเรื่อง เท้าใส่รถ อืม โอ้ น้ำปลาแดกปลาทูทอด อืมใจการ อืม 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 เมนูบ้านๆครับ อืม เอาหัว ถึงใจดิ อืม บนคำใหญ่ๆเนาะ เหมือนบ่ขึ้น ส้มตำแซ่บ ถ้าบ่แซ่บบ่ซีดมันก็บ่ได้ได้ใจเนาะบ่ถึงใจเนาะ อืม อืม อืมถึงใจดีเลย สวัสดีครับ โอ้จัดเต็มอีหลีมาเลย สามเมนูเล็ก เมนูเล็กเลย อืม อืม โอ้สับต้นเดือดดีเลยครับเผ็ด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  สำหรับทุกคนที่มาชมกับขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้เป็นเมนูบานๆสามเมนูเลยบ่ บริเทศเมนูแบบนี้ออกช่องเยอะๆสามเมนูความกัดกับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับผมแล้วก็แนะนำเมนูอะไรครับผมที่ใต้คลิปเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจนจบคลิปครับสวัสดีครับ